อันนี้เข้าท่า โอ้โหนี่นะครับถอยมาใหม่อีกแล้วครับท่าน
สปริงเกอร์นะ
เอาถ่ายดิเร็ว
สปริงเกอร์
นะ
เอาถ่ายเลย
พกถ่ายดิพี่จะขับ
เอา
ฮะ อะไรนะ โก้ขับได้ป่ะ ไม่ว่ากันนะ
ได้ทำไมอ่ะ
คือล้มอ่ะ
เอาขาตั้งขึ้นก่อนมึงสตาร์ทได้
รถบ้าอะไรกระจกไม่แหงนกระจกนอน
วอร์ม
ไหนกระจกนอน
กระจกนอน
มันไม่ใช่
นี่มาดู
มัน
กระจก
ฮอนด้า
บังกาดมือ
ตรงนี้ร้อน
มันจะโดนหินเหรอ วันนั้นมนมากรอกไม่เสร็จ
ตกเชื่อมเหรอ
เชื่อมเขาบอกเอาไปถุงมันกินไปหมดแล้ว
แล้วปิดได้เลยป่ะ
ออโต้
อะไรรถแต่ละอย่าง
<laughs> ไม่เดินเวลา
นี่มันรุ่นเด็ก
เอาพี่ปูถ่ายเปล่า
ถ่ายแล้วพูดด้วย
เอางี้สัก 4-5 คันนะ เดี๋ยวสั่งเลยนะเอา5
ฮ
คัน
อนด้ารุ่นแรกเหรอ
ใ
4-5 คันเลยเหรอฮอนด้ารุ่นแรก
ส่ถุงแยกน้ำด้วย
เกิดมาตอนไหน กูเกิดทันไหมรุ่นนี้
ทันอยู่
ตามนี่เร็วตามนี่เร็ว
รถ
ฮะ ตากล้องเว้ย นี่นะครับ เจ้าของ
เดี๋ยวพาดูคันชมพูด้วยพาดูคันชมพูด้วย เนี่ย โอ้ยนะสีลอกอย่าอยู่ไกลอย่าใกล้มากสีลอก อย่าถ่ายเห็นสีลอกนะ ที่เติมน้ำมันอยู่นี่เนี่ยคันนี้ นี่ที่เติมน้ำมันครับ Honda ส่วนใหญ่จะเอาไปทำเจ็ตสกีกันนะอันนี้ ล้อยังสวยเลย นี่เคยถ่ายลงเพจไปรอบนึง เธอโอ้โหตากล้องไม่ได้เรื่องเลย
แบตเหลือ18ละ
เดี๋ยวมันจะใส่เบรกไปเบรกใส่เบรก Brembo แบบคันนี้
ค้างไหมมาร์ค
เนี่ยอันนี้เบรก Brembo อ่ะ
เมื่อกี้ค้าง
เดี๋ยวเย็นเอาไปถ่ายเล่นหน่อย
ตาม
นี่เราจะให้เพื่อนๆดูคันนี้ เราจะเอามา renovate ใหม่ทำใหม่ ดู นี่ครับนี่ครับน้องๆน้องๆยามาฮ่า TZR นะ โอ้ ฟื้นไม่รู้ฟื้นได้เปล่าเนี่ยแล้วนี่มีหน้ากากอยู่ เสียงพ่นข้าวเข้าหน่อยเขากำลังทำอยู่ <laughs> อย่าเล่นเครื่องดังสิ
<laughs>
แน่แน่ เนี่ยยามาฮ่า TZR
มูชลุน
ยังสวย เนี่ย เราจะมา renovate คันนี้ให้เพื่อนๆดูนะ ใช่ไหม ยากแค่ไหน เดี๋ยวเย็นๆเอาออกไปถ่ายรูป
<laughs> พี่มอนกดไลค์ให้อะ พี่แอร์ก็ด้วย
ส่วนใหญ่เขาจะทำเอาคันนี้ไปทำเหมือนล้อเจ็ตสกีล้อสามเหลี่ยมอะ ล้อสามเหลี่ยมที่เป็นเจ็ตสกีอะ วิ่งญี่ปุ่นอะที่ญี่ปุ่นอะที่จะวิ่งบนหิมะ
มาแบตเหลือ10
นะ ก็กดปิดดิ
ไม่มันจะหมดเร็วมากเมื่อกี้เหลือ20ทำไมเหลือ10แล้ว เธอมันระเบิดใส่มือพูดทำไง
กล้องคุณมากว่ะ นี่ไม่มีอะไรเอารถมาอวดเอารถมาอวดคันนี้แล้วก็เดี๋ยว จะ ทำคันนั้นฟื้นขึ้นมาใหม่ มันจะออกมาเป็นไงอ่ะต้องรอชมนะไปร้านไปดูร้านก่อนเราตามมา
เด็กแว้นนะไม่มีตะกอย หยุดขับสักที
ยาย ไอ้แจ๊สไงแจ๊สชวนชื่น
<laughs>
รองเท้าแจ๊สนะ บอกถ้ามึงใส่มาจ่อหัวจะตีให้ตาย โอ้โห เนี่ยฟุกหมอฟุกมากเลยคันเนี้ย
ไม่เอาไม่ชอบ
โอ้โหย
โอ้โหไปแล้วแบตหมด